สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนางผ่องศรีวรนุช วันนี้เวลา 17:37 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนางผ่องศรีวรนุชณ เมรุวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม นางผ่องศรีวรนุชเกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2482 ที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเป็นบุตรของนายฉากนางเล็กวรนุชมีพี่น้อง 6 คนนางผ่องศรีจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนมโนรมสุวรรณอนุสรณ์จังหวัดชัยนาท ด้วยฐานะทางบ้านที่ยากจนจึงได้ออกทำงานอยู่กับคณะละครเร่ของคุณหนูสุวรรณประกาศ จากนั้นได้เข้ามากรุงเทพได้เป็นนักร้องวงต่างๆจนปี 2502 ครูสุรพลสมบัติเจริญได้ชวนมาร่วมวงด้วยเนื่องจากชื่นชอบในน้ำเสียงและได้แต่งเพลงไหนว่าไม่ลืมให้เป็นเพลงร้องแก้กับเพลงลืมไม่ลงของครูสุรพล เพลงนี้โด่งดังไปทั่วประเทศทำให้เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในฐานะนักร้องด้วยเสียงโทนสูงที่เป็นเอกลักษณ์ จากนั้นครูสุรพลได้แต่งเพลงให้บันทึกเสียงอีกหลายเพลงเช่นด่วนพิศวาสน้ำตาเมียหลวงแผลรักปักใจเห็นใจพี่แล้วส่วนเพลงอื่นๆจากครูเพลงท่านอื่นๆเช่นเพลงสาวเหนือเบื่อรักวิมานในฝันฝนหนาวสาวครวญคืนนี้พี่นอนกับใครอะไรรักกอดหมอนนอนหนาวและมาแล้วหรือพี่เป็นที่นิยมทุกเพลงและยังถือเป็นศิลปินต้นแบบให้นักร้องหญิงเพลงลูกทุ่งจำนวนมากจนได้สมญานามว่าเป็นราชินีลูกทุ่งคนแรกของเมืองไทย นอกจากนี้ยังมีผลงานด้านภาพยนตร์เช่นศึกเสือไทยจำปาทองและลมรักทะเลใต้ นางผ่องศรีวรนุชได้รับรางวัลเกียรติยศที่ทรงคุณค่าหลายรางวัลเช่นปี 2508 และปี 2522 ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในเพลงกลับบ้านเถิดพี่และเพลงโทษผู้ชาย ปี 2518 ถึงปี 2520 ได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำ 3 ปีซ้อนและปี 2535 ได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องลูกทุ่งขับร้อง ทั้งนี้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจตุตถดิเรกคุณาภรณ์ ช่วงบั้นปลายนางผ่องศรีตั้งใจอุทิศตนร้องเพลงเพื่องานการกุศลและสาธารณประโยชน์อยู่เสมอและยังทำบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้คนมาเรียนรู้เรื่องราวและผลงานที่เคยทำไว้และรางวัลทรงเกียรติยศที่ได้จากการเป็นนักร้อง นางผ่องศรีวรนุชถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2568 สิริอายุได้ 86 ปี กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์เป็นประธานเปิดค่ายกิจกรรมยุววิจัยป่า3อย่างประโยชน์4อย่างรุ่นที่4ครั้งที่1ประจำปีการศึกษา 2568 วันนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเดินทางไปยังพื้นที่แปลงปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างแปลง30ไร่บ้านไล่โวตำบลไล่โวอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่สร้างขึ้นตามพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาองค์ประธานมูลนิธิภูบดินทร์เพื่อยกระดับการศึกษาและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนในพื้นที่ทุรกันดารและเป็นการพัฒนาที่สอดคล้องสมดุลกับทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่อนุรักษ์ซึ่งเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในรูปแบบฐานการเรียนรู้เช่นสีสันจากธรรมชาติผลไม้แปลงร่างถ่านวิเศษแมลงเจ้าเล่ห์งูพิษสุดร้ายกาจนักสืบไลเคนเรดาร์สร้างเรื่องและเฟิร์นน่ารู้ จากการเรียนรู้เด็กและเยาวชนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสร้างขบวนการคิดวิเคราะห์แยกแยะอย่างมีเหตุผลและรู้จักการร่วมกันอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับป่าได้อย่างสมดุลและยั่งยืน โดยเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปทรงติดตามการดำเนินงานของโครงการและทรงปลูกต้นอบเชยซึ่งได้ส่งเสริมให้ปลูกเพิ่มเติมในพื้นที่เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์และสรรพคุณทางยามากมายทั้งยังเป็นการสร้างสมดุลให้แก่ชุมชนและพื้นที่ป่าอีกด้วย จากนั้นคณะเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาบ้านสารวะตำบลไล่โวอำเภอสังขละบุรีกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์เป็นประธานเปิดค่ายกิจกรรมยุววิจัยป่า3อย่างประโยชน์4อย่างรุ่นที่4ครั้งที่1ประจำปีการศึกษา 2568 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 สิงหาคม 2568 โดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และปีที่ 6 โรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาบ้านไล่โวและโรงเรียนบ้านกองม่องทาสาขาบ้านสารวะเข้าร่วมจำนวน 64 คนในการพัฒนาพื้นที่โครงการมูลนิธิภูบดินทร์ได้คำนึงถึงความสมดุลระหว่างการพัฒนาทางด้านต่างๆเนื่องจากพื้นที่ดำเนินการเป็นแหล่งมรดกโลกของประเทศไทยและยังให้ความสำคัญในการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่รู้รักและหวงแหนธรรมชาติและผืนป่า ให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืนอันเป็นการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในการพัฒนาประเทศและสังคม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
สามล้อถีบที่เคยเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่นะคะตอนนี้200คันเหลือไม่ถึง40คันค่ะก็คาดว่านักปั่นเนี่ยก็จะสูงวัยและไม่มีผู้สืบทอดนะคะอีก10ปีสามล้อถีบเชียงใหม่น่าจะเหลือแค่ตำนานเราไปติดตามเรื่องนี้กับ